สวัสดีครับ สวัสดีครับผมปีใหม่ไมล์น้อย ซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุด อย่างเช่นคันนี้เลยนะครับพี่ต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ คันนี้คือเจ้า D-MAX Spark เครื่องยนต์ สามพัน นะครับพี่ เครื่องยนต์ สามพัน จัดระบบมาให้เรียบร้อยครบเซ็ตแน่นอน จัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจริงๆ คันนี้กับเครื่องยนต์ สามพัน ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม นะครับพี่ รถใช้งานมาเพียงแค่ หกพันสองร้อย โลเท่านั้นเองพี่ ไม่ว่าจะอะไรที่พี่เห็นอยู่ในขณะนี้คอก เพลาลอย นะครับ เสริมแหนบลงเล่มมาให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญจัดราคาพิเศษให้พี่ด้วย จัดราคาพิเศษกันไปนะครับ ทุกอย่างลงเล่มเรียบร้อยนะครับ พี่ความชัดเจนแน่นอนอยู่แล้ว รับประกันโครงสร้าง รับประกันเครื่องเกียร์กล่องได้อีกต่างหากเนี่ยแหละครับ รถสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ใครที่ตามหาคอกเพลาลอยกระทะผ่าอะไรแบบนี้ มาหาต่ายได้เลยพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบสำหรับเจ้าคอกเพลาลอยเสริมแหนบคันนี้แน่นอน Isuzu สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพี่นะ เพราะฉะนั้นชอบยังไงก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอน เบอร์นี้นะครับ เบอร์ต่ายเบอร์ตรง เพราะฉะนั้นกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ต่ายสักนิดนะครับ แอดไลน์ได้ด้วยนะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เนี่ย และที่สำคัญต่ายเปิดราคาพิเศษพี่ ต่ายเปิดจำหน่ายแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพี่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จะสดจะผ่อนติดต่อต่ายได้เลยพี่นะ และที่สำคัญ ทุกอย่างลงเล่มชัดเจน ปีใหม่ไมล์น้อยพี่ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ หกพันสองร้อย กิโล เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดา เนี่ยแหละ ความชัดเจน ISUZU D-MAX SPARK สามพัน เกียร์ธรรมดา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หกพันสองร้อย กิโลเท่านั้นเองพี่ เพราะฉะนั้นอยากได้คันนี้ติดต่อต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด ปทุมธานี ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอน ปรึกษาได้สอบถามได้นะครับ และที่สำคัญฝากไว้เลยพี่ ปี สองพันยี่สิบสาม หกพันสองร้อย กิโลเมตร ในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท กับ Isuzu ครับผม สวัสดีครับ